ชนะเหรอ
ฉันนึกว่านายไปแล้วซะอีก
ไปไหนอะ
ก็ไปกับน้าอันไงฝรั่งเศสอ่ะ
แม่ไปเรายังอยู่
ลูกอยากอยู่ที่นี่มากขนาดจะทิ้งแม่เลยใช่ไหม
ผมไม่เคยทิ้งแม่นะครับ
แม่ไม่มารับผมสักทีครับพ่อรับผมกลับบ้านได้ไหมครับ
แม่ผิดเอง แม่เองเคยทิ้งชัดไป ถ้า ชัดเลือกที่จะอยู่ที่นี่ แม่ก็ยอม ชัดบอกแม่ว่า ชัดอยากเรียนหมอที่นี่ แม่ก็อยากเห็นชัดทำได้อย่างที่ชัดพูด แต่ถ้าชัดสอบเข้าหมอที่นี่ไม่ได้ ชัดต้องบินไปอยู่กับแม่ทันที ไม่มีข้ออ้างอื่นแล้ว ตกลงไหม
ตกลงครับ
ชัดเจนตกลงกับแม่แล้วนะ ชัดเจนจะผิดคำพูดไม่ได้
ครับ
อืม งั้น ก็ดีแล้วล่ะ
นี่คิดว่าเราจะไปจริงๆเหรอ
เป็นใครๆก็อยากไปหรือเปล่าอ่ะ ฝรั่งเศสเลยนะ
ไม่ใช่กับเราอะ
เออ ฉันวิ่งแข่งชนะมาด้วยนะ ได้เหรียญทองเหมือนนายเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้นายคงแย่แน่เลยอ่ะ
ก็ดีแล้ว เก็บไว้ดีแล้วกัน
อืม ตอนแรกก็กะว่าจะให้นายอยู่อ่ะ แต่นายยังอยู่ ฉันก็เก็บไว้เองอยู่แล้วแหละ ฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันอนุญาตให้นายกลับเข้ากลุ่ม
เอ้า ตัดเราออกจากกลุ่มตอนไหนเนี่ย
ก็ตอนที่นายหายหัวไปเฉยๆไง กินข้าวมื้อเย็นยัง
ยังอะ
แม่เราทำกับข้าวมื้อใหญ่ฉลองให้เราอยู่อ่ะ นายจะไปกินด้วยก็ได้นะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าชัดเจนคิดอะไรอยู่อะแต่อย่างน้อยฉันก็มั่นใจว่าในนั้นเลือกไม่ผิดหรอกสำหรับฉันข้อดีก็คือพวกเราทั้งห้ายังอยู่ด้วยกันครบมีเวลาสนุกด้วยกันอีกเยอะแน่นอน
ดึงเสื้อดิ